สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบครับ ยามแลงครับพี่น้อง หลังเลิกงานครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานนะครับก็บ่ทันได้กลับบ้านครับ ก็เลยนั่งอัดคลิปก่อนสิกลับบ้านครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ ก็ มีเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ ใน มื้อที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งของพวกเรานะครับ กะสินำมาเว้าสู่พ่อๆแม่ๆ FC ลูกสาว ได้ฟังกันนะครับ บางคนก็อาจสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ บ่ได้ติดตามลูกสาวว่า มื้อนี้ลูกสาวไปเฮ็ดหยังมาแหน่ เมื่อคืนนี้ลูกสาวเป็นจั่งใดแหน่นะครับ นะ แล้วก็เรื่องราวอิหยังเกี่ยวกับลูกสาวนี่เกิดขึ้นบ้างในแต่ละมื้อในระหว่างวันนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็ประมาณ 4 โมงครึ่งพี่น้อง บ่าย 4 โมงนะครับ ก็กำลังสิ 5 โมงแล้วล่ะนะครับ ทีนี้ เรื่องนี้นะครับ เรื่องที่ผมสิเว้าในคลิปนี้ก็คือเป็นเรื่องของการโหวตคะแนนโหวตแล้วกันครับ การโหวตคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ในมื้อสองมื้อสามมื้อที่ผ่านมานี่ครับ ก็มีกระแสข่าวมาว่าอุ๋งอิ๋งโดนไลอ้อนคะแนนแซงขึ้นมาอีกแล้ว ว่าซั่นเกาะ แม่นบ่ครับ ก่อนหน้านี้หลายคนสิเห็นในกลุ่มบ้านฮักต่างๆ แชร์ว่าไลอ้อนแซงขึ้นมาอีกแล้ว หลายวันแล้วทำไมไม่สลับสักที เอาสิครับพี่น้องครับ บ่ต้องตกใจครับ ปีนี้ผมฟันธงจั่งใดอุ๋งอิ๋งก็ชนะพี่น้อง นะ ฟันธงอย่างนี้เลย ผมฟันธงเลยว่ายังไงปีนี้อุ๋งอิ๋งได้รางวัลแน่นอน นะ สิหน้าแหกบ่หน้าแหกบ่รู้แหละ แต่ผมคิดว่า อุ๋งอิ๋งได้แน่ปีนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ ล่าสุดวันนี้เลย ล่าสุดวันนี้เลย เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ผมเพิ่งจะโพสต์รูปรูปนึงไปนะครับ ใน Facebook ของผมนะครับ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ผมเพิ่งจะโพสต์ไป นะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งจะนั่งโหวตครับ นี่ครับ ผมเพิ่งนั่งโหวตเสร็จแล้วก็มาอัดคลิปนะครับ นี่ครับ ผมโหวตผ่านคอมครับ ผมกระหน่ำเลยเมื่อกี้นะครับ ผมก็เลยปิดคอมเตรียมสิกลับบ้าน ก็เลยมานั่งอัดคลิปนะครับ มาเว้าจา กับพ่อแม่พี่น้องก่อนสิกลับบ้านสักคลิปหนึ่งนะครับ พอได้บ่หายหน้าหายตานะครับ สิเว้าให้ฟังครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับสำหรับเรื่องการโหวตที่หลายคนเป็นกังวลว่า ไลอ้อนแซงขึ้นมาแล้ว ทำไมอุ๋งอิ๋งไม่แซงกลับขึ้นมาสักที มันก็สับขึ้นสับลงอยู่สิล่ะพี่น้อง ล่าสุดมื้อนี้ ล่าสุดที่ผมเข้าไปโหวตนะครับ ตอนนี้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ กลับขึ้นมาที่ 1 เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาอันดับ 1 เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ เสียงกะแหบ เสียงผมก็ยังคืนมาบ่เต็มร้อยพี่น้องครับ เสียงก่อนหน้านี้ผมเสียงแหบ เสียงหาย ก็ยังมาบ่เต็มร้อยนะครับ ผมก็เลยบ่ค่อยได้อัดคลิปครับ เสียงเริ่มกลับมา ผมก็เลยมาอัดคลิปหว่างมื้อสองมื้อที่ผ่านมานะครับ มื้อนี้นะครับ มีข่าวดีนะครับ มาแจ้งก็คือลูกสาวพลิกกลับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง มันพลิกไปพลิกมาพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปตกใจครับ เฮามีหน้าที่อิหยังครับ มีหน้าที่แค่โหวต โหวตให้ลูกสาวนะครับ โหวตให้ลูกสาวทุกๆวัน โหวตไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง โหวตไป เฮาอย่าไปกังวลกับว่าผู้นั้นสิแซง ผู้นี้สิแซง บ่ต้องไปกังวลครับ คันเขาสิแซง เขาก็แซงครับ เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ครับ คันเขาสิแซงก็ให้เขาแซงขึ้นไปพี่น้องนะครับ เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ หน้าที่เฮาก็ สุดท้ายเขาแซงขึ้นมา เฮาก็ต้องโหวตบ่นะครับ หรือว่าอุ๋งอิ๋งแซงขึ้นมาแล้วเฮาสิหยุดโหวต หรือว่าจั่งใด แม่นบ่พี่น้อง ถึงอุ๋งอิ๋งจะแซงขึ้นมาเราก็ยังโหวตอยู่ทุกวัน ถึงเขาจะแซงเราก็โหวตอยู่ทุกวัน เพราะนั้นเฮาอย่าไปซีเรียส โหวตไปเรื่อยๆเถอะพี่น้อง ยังมีเวลาอีกหลายวัน อย่าเพิ่งไปซีเรียสว่าใครจะแซงไม่แซง ใครจะตกไม่ตกนะครับ ผมเชื่อว่าจั่งใดอุ๋งอิ๋งก็ชนะพี่น้อง แต่เราไม่ชะล่าใจครับ เราก็โหวตของเราไปทุกวันนะครับ โหวตสม่ำเสมอทุกมื้อ เฮาเคยโหวตจั่งใดก็โหวตให้มันหลายขึ้นก็ได้ ถ้ากลัวลูกสาวไม่ได้ โหวตให้มันมากขึ้นกว่าทุกๆวัน มื้อนี้โหวต 10 โหวต มื้ออื่นโหวต 20 อีกมื้ออื่นโหวต 30 อีกมื้ออื่นโหวต 40 คันย้านลูกสาวบ่ได้ โหวตไป โหวตหลายๆพี่น้องนะครับ เรื่องไผสิแซงบ่แซงอย่าไปสนใจนะครับ เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ เราทำหน้าที่ฝ่ายซัพพอร์ต ฝ่ายโหวต ฝ่ายส่งกำลังใจให้กับลูกสาวเนี่ย เฮ็ดหน้าที่เจ้าของตรงนี้ให้เต็มที่ไปเถอะ เฮาอย่าไปซีเรียสนะครับ อย่าไปซีเรียสเนาะนะครับ เอาเป็นว่าเฮาโหวตแบบม่วนๆน่ะ โหวตแบบม่วนๆ ไผสิแซงบ่แซงก็ซ่าง จั่งใดผมเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งได้แน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่าพลัง FC ลูกสาวเนี่ยมีเยอะมากนะครับ จั่งใดก็ได้ จั่งใดก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ย ผมว่างผมก็โหวตพี่น้อง ผมว่างผมก็โหวตนะครับ บ่เว้าหลายครับ โหวตไปโลดนะครับ เนาะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งที่หลายๆคนคงอยากจะเห็นนะครับ อยากจะเห็นว่าอันดับลูกสาวพลิกกลับขึ้นมาอยู่อันดับ 1 จะได้มีความสบายใจนะครับ ตอนนี้ก็คือสิสบายใจได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะ แต่มันก็ชะล่าใจบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักมื้อสองมื้อสามมื้อ เดี๋ยวเขาก็พลิกขึ้นมาพี่น้องนะครับ ระบบมันก็พลิกไปพลิกมา พลิกไปพลิกมา แต่สิบอกว่ารอให้คนเข้าไปโหวตก็ว่าได้พี่น้องนะครับ มันเป็นตามเกมเลยพี่น้องถ้าเกิดอุ๋งอิ๋งลอยอยู่ผู้เดียวมันก็บ่กระตุ้นนะพี่น้องมันก็บ่กระตุ้นให้ FC เข้าไปโหวตนะครับ นะเพราะนั่นก็พลิกไปพลิกมาอยู่แหละแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าจังไดอุ๋งอิ๋งกะ ชนะครับพี่น้องเพราะอุ๋งอิ๋งยังได้เปรียบในทุกช่องทางอื่นๆนะครับ SMS กับ Line Shop เนี่ยอันนี้ผมบ่แน่ใจว่าอุ๋งอิ๋งแซงหรือบ่แซงแต่ผมเชื่อว่า ทาง SMS ที่เสียเงินเนี่ยกับ Line Shop ที่เสียเงินเนี่ย อุ๋งอิ๋ง ไม่หลุดอันดับ2แน่นอน บ่1กับ2ครับ ใน2ช่องทางเสียเงินเนี่ยนะครับไม่1ก็2แล้วก็ไม่มีใครทิ้งห่างอุ๋งอิ๋งแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอุ๋งอิ๋งอยู่อันดับ2แต่คะแนนไม่ห่างจากอันดับ1เนี่ย อุ๋งอิ๋งจังไหนก็ได้พี่น้องเพราะอะไรครับเพราะอะไรผมถึงพูดแบบนี้เพราะว่า ทาง Facebook อุ๋งอิ๋งก็นำ ทาง TikTok อุ๋งอิ๋งก็นำ ถ้าทางเว็บไซต์อุ๋งอิ๋งนำอีก คะแนนอุ๋งอิ๋งจะสูงกว่าเพื่อน ใน 30% ช่องทางฟรีเนี่ย อุ๋งอิ๋งจะได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่าเพื่อนแต่ไม่ได้ 30% คนเดียว นะครับสมมติอุ๋งอิ๋งคนเดียวได้มา 15% อีก 15% อีกครึ่งนึงเนี่ย5คนนั้นเอาไปแบ่งกันเนี่ย อุ๋งอิ๋งได้เหลือคนเดียว 15% พี่น้องใครที่ได้ 51% ขึ้นไปเนี่ยคนเดียวเลยนะ สมมติอุ๋งอิ๋งได้คะแนนรวมเลยทั้งหาช่องทางเนี่ย 50% หรือ 51% เนี่ยจังไดอุ๋งอิ๋งก็ได้รางวัลพี่น้อง นะครับ 100% แบ่งกัน6คนอุ๋งอิ๋งได้คนเดียว50อีก50ไปแบ่งกัน5คน ไผสิมาชนะอุ๋งอิ๋งครับ ถูกต้องบ่ นะครับ คิดแบบง่ายๆเลยครับเพราะฉะนั้นในทาง SMS กับ Line Shop เนี่ย ไม่จำเป็นต้องที่1ก็ได้ให้อยู่อันดับ2ที่คะแนนไม่ห่างจากอันดับ1ครับ อันดับ2ที่ไม่ห่างจากอันดับ1เพราะฉะนั้นอุ๋งอิ๋งจะไม่มีวันแพ้ครับ ขอให้3ช่องทางฟรีเนี่ยอุ๋งอิ๋งขึ้นอันดับ1ทั้ง3ช่องทางบ่มีทางแพ้พี่น้อง ผมเชื่อว่าทาง SMS กับ Line Shop เนี่ยพ่อแม่ FC ทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศเนี่ยเขาโหวตอยู่เรื่อยๆทุกมือพี่น้องผมคนหนึ่งที่กระโหวตให้ลูกสาวตลอดคือกันพี่น้อง ถามว่าสิโหวตทุกมือได้บ่บ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันเสียเงินพี่น้อง นะครับเฮาบ่ได้มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้นเฮาพอมีเฮาก็ โหวตให้นะครับเทื่อละร้อยเทื่อละร้อยก็ว่ากันไป นะครับ ประมาณนี้พี่น้องครับเพราะนั้น อยากให้ FC เนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลใจครับเรามีหน้าที่โหวตไปทุกมื้อพี่น้องให้สม่ำเสมอตื่นเช้ามาว่างก็โหวตบ่ว่างก็เฮ็ดงานไปครับว่างยามใดก็โหวตพี่น้อง นะครับ ทาง Facebook TikTok มันโหวตได้แค่ครั้งเดียวนะครับทาง Facebook มี2ที่ให้โหวตนะครับมันจะมีเพจคมชัดลึกอวอร์ดกับอีกเพจหนึ่งเพจคมชัดลึก นะครับเข้าไปกดหัวใจใต้ คอมเมนต์รูปภาพลูกสาวครับ แค่นั้นพอครับ ไม่ต้องไปพิมพ์อุ๋งอิ๋ง KA 36อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ต้องไปพิมพ์พี่น้อง พิมพ์ไปก็บ่ได้คะแนน อยากพิมพ์ได้บ่ก็ได้พี่น้อง แต่มันไม่เป็นคะแนน คะแนนอยู่ที่การกดหัวใจ กดถูกใจใต้รูปภาพ ใต้คอมเมนต์รูปภาพลูกสาวอะครับ นั่นคือถึงจะเป็นคะแนน ทาง TikTok ก็ไปกดหัวใจ ซื่อๆนี่พี่น้องกดหัวใจให้กับโพสต์ของลูกสาว ไปคอมเมนต์บ่มีคะแนนพี่น้องนะครับ ไปคอมเมนต์นะบ่มีคะแนนนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ หลายคนไปคอมเมนต์ และมีหลายคนที่เข้าใจผิดว่าเข้าไปพิมพ์ KA 36อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วจะได้คะแนนเนี่ย มีหลายคนเข้าใจแบบนี้นะครับ คุณเข้าใจผิดนะครับ เขาให้แค่ไปกดไลค์ไปกดหัวใจเฉยๆนะครับ เขานับแค่นั้นนะครับ ไม่ได้นับคอมเมนต์นะครับ เม่นเป็นล้านก็บ่ได้เพราะคะแนนพี่น้อง <laughs> เนาะนะครับ เพราะนั้นฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ยังเข้าใจผิดนะครับ ไปกดหัวใจ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยก็คงจะกดหัวใจให้ลูกสาวเลยแหละนะครับ ผมไม่ได้ห่วงตรงนั้นดอกนะครับ ผมเชื่อว่าเห็นใครที่เห็นรูปลูกสาวหรือโพสต์รูปเกี่ยวกับลูกสาวเนี่ย อันดับแรกที่คนสิเฮ็ดคือกดไลค์เพราะนั้นผมไว้วางใจสบายใจแล้วว่าสองช่องทางเนี้ยอุ๋งอิ๋งนำแน่นอน ชนะแน่นอนนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าอุ๋งอิ๋งจะได้คะแนนคนเดียว <laughs> นะครับ มันต้องไปแบ่งเฉลี่ยกับอีก 5 คนด้วยนะครับแต่คนที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยจะได้คะแนนเยอะสุดแค่นั้นเองนะครับ สัดส่วนคะแนนจะได้เยอะสุดนะแต่ทางเว็บไซต์โหวตได้ทุกวันนะครับโหวตได้ทุกวันหลายโหวตจะโหวตเป็นร้อยโหวตก็ได้ครับ แต่มันโหวตได้โหวตปุ๊บต้องรอ 10 นาทีถึงจะโหวตใหม่ได้นะครับ คลิปสอนผมเฮ็ดไว้เบิดแล้วทั้ง 3 ช่องทางฟรีนะครับ Facebook TikTok เว็บไซต์ผมเฮ็ดให้เบิดแล้ว ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆที่ผมเพิ่งลงไปในสัปดาห์นี้แหละพี่น้อง ผมเพิ่งจะเฮ็ดลงไปพี่น้อง ไปย้อนเบิ่งได้ผู้ใดโหวตบ่เป็นนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ เอาข่าวดีมาฝากอุ๋งอิ๋งโนหนึ่งในรางวัลแน่นอนพี่น้อง สวัสดีครับ